สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1หรือสอท.1 เปิดเผยความคืบหน้ากรณีนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเข้าแจ้งความต่อกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อดำเนินคดีกับสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชากรณีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากมีการเปิดเผยคลิปเสียงการสนทนาความยาว 17 นาทีระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยกับสมเด็จฮุนเซนซึ่งมีเนื้อหาถูกตีความว่าสร้างความแตกแยกในหมู่ประชาชนชาวไทย พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ระบุว่าในวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคมพนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์จะเสนอเรื่องไปยังอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาดำเนินคดีกับสมเด็จฮุนเซนเนื่องจากเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ว่าด้วยการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้ขณะนี้ยังมีผู้ถูกดำเนินคดีเพียงคนเดียวโดยจะมีการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมไปยังผู้เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่และแชร์คลิปเสียงดังกล่าวต่อไป ก่อนหน้านี้
เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบช.สท.พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยความคืบหน้าหลังจากนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเดินทางเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาและเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศกัมพูชากรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซน พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับรายงานจากพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1ว่าขณะนี้ทีมสืบสวนได้มีความเห็นสรุปสำนวนในขั้นต้นซึ่งเป็นเอกสารหลักฐานที่ได้รับจากผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษที่ได้นำมายื่นให้รวมถึงเอกสารหลักฐานที่ตำรวจไซเบอร์สืบสวนเพิ่มเติม เบื้องต้นพลตำรวจตรีศิริวัฒน์รายงานด้วยวาจาว่าหลักฐานทั้งหมดเข้าข่ายองค์ความผิดตามกฎหมายประเทศไทยหลังจากได้อ่านสำนวนซึ่งคาดว่าจะได้ภายในวันนี้หลังจากนั้นจะส่งเรื่องต่อไปให้กับอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณา ส่วนหากกรณีที่ถูกร้องทุกข์อยู่ต่างประเทศ จะสามารถดำเนินคดีได้หรือไม่พลตำรวจโทไตรรงค์ระบุว่าทุกคดีที่มีการกระทำผิดนอกราชอาณาจักรแต่หากการกระทำผิดนั้นส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายไทยโดยผู้ที่จะทำการสอบสวนคืออัยการสูงสุดส่วนจะมอบหมายให้พนักงานอัยการหรือตำรวจดำเนินการสอบสวนนั้นขึ้นอยู่กับอัยการสูงสุดหรือจะร่วมกันสอบสวนทั้งอัยการและตำรวจก็ได้ ก่อนหน้านี้
นายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองกล่าวถึงกรณีนายเจียธิริศโฆษกสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาที่ท้าให้นายสมคิดไปฟ้องศาลโลกหลังแจ้งความกรณีปมคลิปเสียงหลุดว่าเรื่องนี้คิดว่าน่าจะเลยเถิดไปหน่อยเพราะการแจ้งความดำเนินการไปตามกฎหมายไทยตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ดังนั้นไม่ต้องชวนไปศาลโลกเพราะไม่ไปไปไม่ถูกมันไกล นายสมคิดระบุว่าหากสมเด็จฮุนเซนมีความเป็นผู้ใหญ่เรื่องนี้จะจบตั้งแต่กัมพูชายื่นหนังสือประท้วงผ่านอุปทูตไทยไม่ต้องให้โฆษกมาพูดอีกและยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่สามารถถอนแจ้งความได้เพราะเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ ส่วนตัวเชื่อว่าทีมกฎหมายของสมเด็จฮุนเซนก็รู้ขั้นตอนต่อไปคือเข้าสู่การพิจารณาคดีพิเศษภายหลังมีการสอบสวนก็ส่งให้อัยการสูงสุดไต่สวนตามขั้นตอนหากไม่มาก็ออกหมายเรียกและออกหมายจับ เพราะฉะนั้นหากมีการออกหมายจับสมเด็จฮุนเซนก็ไม่สามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยได้